สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับจาก ที่ห่างหายกันไปสักช่วงระยะหนึ่งก็ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้การสนับสนุนช่องใต้เงาพระจันทร์นะครับนะสำหรับ EP เนี้ยผมนำเหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นเหรียญของภาคใต้นะครับ เรียกว่าเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะครับวัดโพธาวาสนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเหรียญรุ่นนี้มีการสร้างในปี 2537 นะครับ จำนวนการสร้างก็ 2,999 เหรียญนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณทีนี้ หลักนิยมของการเล่นพระคือใน EP ก่อนๆก็แนะนำไปแล้ววันนี้ขอทบทวนหน่อยก็คือ 1 เราต้องรู้จักพระนะครับ 2 เราต้องรู้จักกรรมวิธีในการสร้างนะ3รู้จักธรรมชาติของพระ นะ4รู้จักขนาดพิมพ์ทรงนะครับ น้ำหนักนะและ 5 ต้องเห็นตัวจริงสักครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูกรรมวิธีการสร้างเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อกล่อมนะครับวัดโพธาวาสรุ่น 2นะครับว่าเขาสร้างกันยังไงนะครับเหรียญหลวงพ่อกล่อมเนี่ยเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับห่วงเชื่อม ห่วงหล่อนะครับติดในตัวนะครับนะกรรมวิธีคือสร้างช่างนะครับจะทำการปั้นแบบนะครับ ปั้นแบบ นะ เป็นรูปลักษณ์ของหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับแล้วก็ด้านบริเวณด้านข้างนะครับมีตัวอักขระยันต์นะครับอักขระยันต์ นะ ทีนี้ ใน EP ก่อนๆก็แนะนำไปแล้วว่าถ้าพระมีการหล่อสองหน้านะครับแสดงว่าพระ ในพิมพ์นั้นจะต้องมีรอยประกบแบบนะครับนี่ปรากฏร่องรอยการประกบแบบนะครับ นะ ประกบแบบนะครับแบบหุ่นเทียนนะครับด้านหลัง นะ ปั้นห่วงนะครับแปะ ทีนี้ช่างก็จะนำมาเข้าแบบดินไทยนะครับเข้าแบบดินไทย นะต่อช่อชนวนด้านล่าง นะครับนี่คือร่องรอยของช่อชนวน นะเมื่อช่างดำเนินการสำลอกนะครับหุ่นเทียนออกมาแล้วเนี่ยก็จะ เทโลหะ นะครับ เข้าไปนะครับโลหะนี่ก็จะวิ่งเข้าไปในแบบของหุ่นเทียนนะครับทำให้เกิดเป็นชิ้นงานนะครับ เหรียญหล่อโบราณ นะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับทีนี้เรามาดูธรรมชาติของพระหล่อกันครับ ธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับคือ 1 เมื่อ เป็นพระเข้าแบบดินไทยแล้วเนี่ยจะปรากฏร่องรอยของ เม็ดเนื้อเกินนะครับคือเม็ดบอลนะครับเม็ดเนื้อเกินพวกนี้ร่องรอยการแตกสลากนะครับ นะร่องรอยการแตกสลากพวกนี้เกิดขึ้นมาจากช่างเนี่ยมีการอุ่นแบบนะครับ เบ้าเนี่ย นานเกินนะครับทำให้เบ้าดินในเนี่ยมันร้าวนะครับก็เกิดร่องรอยการแตกธรรมชาติแบบนี้นะครับ ทำให้พระเนี่ยเป็น ชิ้นงานที่พิจารณา ง่ายนะครับนะ ดูนะครับนะปรากฏพวกเม็ดเนื้อเกินนะครับร่องรอย เนื้อเกินพวกนี้เกิดกับ การเทโลหะนะครับนะ เข้าไปนะครับ เป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณานะครับพระหล่อโบราณ นั่นก็คือ คราบคาร์บอน ร่องรอยคราบคาร์บอนนี้ก็คือคราบดินขี้เบ้าดินไทย ปรากฏเป็นร่องรอยนะครับ สีดำติดบนเนื้อพระนะ เขาเรียกคาร์บอนนะครับ นะลักษณะการหล่อเนี่ยจะของหลวงพ่อกล่อมรุ่นนี้นะครับจะคมชัดนะครับดูตัวยันนะครับขึ้นเป็นมิตินะครับด้านหน้าและด้านหลัง นะครับช่างเนี่ยมีการเก็บตะไบนะครับเก็บตะไบนะเป็นร่องรอยหยาบๆนะครับ นะ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยจะแตกต่างกับการเก็บตะไบของ พระหล่อโบราณในยุคก่อนๆนะครับ ทีนี้ ดูลำดับการ ตอกนะครับตอกตัวเลขกำกับนะ ของหลวงพ่อกอบรุ่นนี้จะเป็นเลขอาราบิกนะครับเลขอาราบิกลักษณะ ก็จะเป็น อย่างที่ ปรากฏ ในองค์พระนะครับทีนี้เรามาดูร่องรอยพระตอกนะครับก็จะปรากฏรอยเส้นขนแมวนะครับวิ่งทะแยงลงไปตรงๆเนี่ย เข้าไป ในองค์พระนะครับ เท่านี้เราก็จะได้เหรียญหล่อโบราณนะครับของหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับเหรียญรุ่นแรกเนี่ยทะลุล้านไปแล้วนะครับนี้เหรียญรุ่น2นะครับราคาก็ยังอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเจอก็ ถ้าเจอสวยๆก็เก็บเลยนะอนาคตไปไกลแน่นอนสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องใต้เงาพระจันทร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ